สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ วันนี้อากาศครึ้มๆโอ้น้องทีเป็นแผลเล่นกับเพื่อน
ไปที่แล้วนะนี่นะ
เพื่อนเอาแกน เอาไม้ฟาด ช่างเถอะเล่นด้วยกันไม่เป็นไร แม่นานา บ่ได้ไปใส่มื้อนี้ ฝนตกฝนก็เพิ่งตกแล้วว่าแต่ว่ายากเวียก ก็เลยขายของจ้ะ ธุระหลายอย่างเฮ็ดนู่นนี่นั่นก็เลยบ่ได้ว่าสิไป ทำคลิปอ่างน้ำมนต์ทำคลิป กุมารน้องก้าวก็บ่ได้ไปก็เลยมาพาขยายพันธุ์กวักมรกตจ้ะ นี่จ้ะไม้มงคล
แบบวัน
ตอนแรกมีกระถางน้อยๆหนึ่งเด้
แม่ขอกินน้ำมันนี่เดี๋ยวบ่
แม่นานาก็จะพาขยายพันธุ์กวักมรกตแบบง่ายๆ แล้วก็ได้แบบว่าจำนวนเยอะๆนะคะ ถ้าเกิดว่าเราขยายจาก เหง้า มันจะได้น้อยแต่ว่า เขาจะติดไวแล้วก็ จะแบบจะงอกขึ้นมาได้ไวแต่ถ้า ขยายแบบว่าปักชำ จะใช้เวลานานค่ะ อุปกรณ์ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ ก็มีดทำครัวเรานี่แหละค่ะ แล้วก็ต้นพันธุ์ แล้วก็ กระถาง แล้วก็ดินที่เราซื้อมานะคะ ถ้าจะขยายแบบปักชำจะใช้เวลาอยู่ประมาณ เกือบ2 เดือนค่ะหน่อก็จะเริ่มโผล่ขึ้นมา แต่ถ้าเราขยายแบบว่า เราแยกหน่อแยกเหง้าเขาเนี่ย แป๊บเดียวเขาก็จะแตกขึ้นมาแล้วค่ะเขาจะแตกยอดขึ้นมา ยอดแบบโตๆขึ้นมาเลย กวักมรกตเป็นไม้มงคลกวักเงินกวักทองเข้าบ้านนะคะ อันเนี้ยแม่นานาจะขยายไว้ ไปปลูกที่กาฬสินธุ์ค่ะ อันนี้แม่นานาขยายจาก เหง้าที่ซื้อมาตอนแรกกระถางเล็กๆค่ะแล้วพอ นานไปเขา จะแน่นกระถาง พอทีนี้ก็เปลี่ยนกระถางใหม่ให้เขา แล้วเราก็ ขยายออกค่ะ กะว่าจะไปเป็นต้นพันธุ์ที่บ้าน จะขยายเรื่อยๆค่ะ จะทำแบบว่าปักชำด้วย แล้วก็จะขยายเหง้าออกด้วยเดี๋ยวเพื่อนๆมาดูกันนะคะว่าทำยังไง วิธีง่ายๆค่ะ อันนี้แม่นานาขยายปักชำมาได้ประมาณเกือบๆ2 เดือนค่ะ จะมีรากเริ่มจะมีรากแล้วค่ะอันนี้ชำจากใบนะคะจะมีตัด จากตัดกิ่งมาอันนี้จะชำจากใบค่ะเดี๋ยวจะเอา งัดขึ้นมาให้ดูว่าเขามีรากแล้ว อันนี้เป็นแค่ใบเดียวๆแล้วก็มาเสียบลงเลยค่ะ เกือบๆจะ2 เดือนค่ะ ตัดมาแค่ รู้สึกว่าจะเป็น3กิ่งค่ะ แล้วก็3กิ่งมาตัดปักชำ ได้ ขยายได้4กระถางค่ะ แบบนี้จะใช้เวลานานเนี่ยค่ะ ก็จะมีรากแล้ว แล้วเริ่มจะมีหน่อเล็กๆขึ้นมาแล้วค่ะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าถึง2เดือนหรือยัง เนี่ยเขาจะเริ่มมีหน่อขึ้นมาแล้วค่ะ จะมีเป็นโขด เขาเรียกโขดเนาะ อีสานกับว่ามันขึ้นหัวขึ้น เป็นเงาเป็นหัวเนาะ เริ่มจะเป็นตาเป็นหน่อขึ้นมาค่ะ 2เดือนประมาณ2เดือนค่ะ ไม่แน่ใจ แม่นานาลองทำแล้วก็ขยายได้จริงๆ ก็เลยเอามาแชร์ต่อค่ะ เดี๋ยวก็จะพาเพื่อนๆทำนะคะ ทำง่ายๆค่ะ ไม่ยุ่งยากอะไร มีกระถาง อันนี้ขยายได้4กระถางค่ะ ปักชำ ตัดกิ่งปักชำ อันนี้ต้นเขาจะ เดี๋ยวเขาก็จะเหี่ยวจะยุบไปค่ะ แล้วจะมี หน่อใหม่ขึ้นมาแทนค่ะ เราจะพาทำเลยนะคะ ก็จะมีอุปกรณ์มีกระถาง แล้วก็น้ำ ดินเราก็ซื้อเอานะคะ ดินเขาก็จะผสมขุยมะพร้าว รู้สึกว่าจะเป็นกากมะพร้าวไอสับอะค่ะ สับ เป็น ดินผสมแกบ แต่ถ้าเป็นดินทรายผสมทรายด้วยจะดีนะคะ กวักมรกตเขาชอบแบบว่า เป็นดินล้วนๆมีทรายผสมอย่างเงี้ยค่ะ ก็เอาให้เต็มกระถาง แล้วเราก็จะไปเลือกกิ่ง ที่มันประมาณแบบว่า ไม่อ่อนจนเกินไป ไม่แก่จนเกินไปค่ะ กิ่งประมาณกลางๆ เนี่ยค่ะ ถ้ายอดใหม่เขาจะเขียวๆมันเงาค่ะ ถ้ายอดที่เขา เพิ่งขึ้นมายอดอ่อน แม่นานาจะเลือกเอายอดที่มันประมาณกลางๆค่ะ ไม่แก่จัด จะพาตัดเอานะคะ เอามีดทำครัวเราเนี่ยแหละค่ะ ตัดเอา ตัดมาสัก กิ่งหนึ่งค่ะ ไอ้ที่เป็นตอๆอยู่เนี่ย เดี๋ยวจะเลือกตัดเอานะคะ มันก็มองไม่ค่อยเห็นเนาะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวแม่นานาจะหยุดกล้องไว้ก่อน ได้มาแล้วค่ะ 1 กิ่ง เราก็จะตัดประมาณสัก2ใบค่ะ ใบนี้แม่นานาก็จะตัดออกค่ะ เนี่ยตัดออกก่อน เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาปักชำตัดออกไป อันนี้เราจะเอา กิ่งเสียบค่ะ ใบนี้เราก็จะปลูกได้ ที่เหมือนแม่นานาเอาให้ดูค่ะ เนี่ยค่ะ เป็นแบบนี้ แป๊บเดียวเขาก็แทงหน่อขึ้นมาแล้ว เนี่ยค่ะ เราก็ เดี๋ยวจะตัดเอา ชำกิ่ง ชำใบก็ง่ายๆค่ะ แค่เสียบลงไปเลยเนี่ยค่ะ เสียบ ปักลงไปเลยง่ายๆ แล้วก็ เดี๋ยวเราก็จะเอากิ่งมาเสียบเพิ่ม มันก็จะเป็นต้นหมดแหละค่ะเนี่ย ที่เป็นใบๆที่เราเสียบลงไปก็จะได้1ต้น แต่ก็จะใช้เวลานานนิดนึงนะคะ มาตัดเอากิ่ง2ใบค่ะ จะเอาหลายๆใบก็ได้ แต่ว่าถ้าเราตัดน้อยเราก็จะยิ่งได้ต้นเยอะค่ะ แล้วก็จะเสียบลงไปเลย เสียงก็จะดังหน่อยนะคะ อยู่ใกล้ถนน บ้านอยู่ใกล้ถนน เราก็ เสียบลงไป ใบที่เราตัดออกแล้วก็เสียบ เพาะชำมันจะทำง่าย แต่ว่ามันจะใช้เวลานานค่ะ ไม่เหมือนขยายแบบว่าขยายแบบเง่า เนี่ยค่ะ เสียบลงไปให้เต็มกระถาง เดี๋ยวพอเขาโตหน่อย เดี๋ยวพอเขาเป็นรากเต็ม เดี๋ยวเราค่อยขยายใส่ กระถางใหญ่ค่ะ แล้วเราก็รดน้ำเลย เนี่ยค่ะ เสร็จขั้นตอน ไม่มีอะไรยุ่งยาก ก็รดให้มันชุ่มๆหน่อย เพราะว่าดินยังไม่มีน้ำเนาะ เราก็รดให้ชุ่มๆไปก่อน เดี๋ยวน้ำก็จะซึมออกใต้กระถางเองค่ะ อันนี้ก็ไปเสียบเพิ่มค่ะ เนี่ยค่ะ เสร็จขั้นตอน ไม่มีอะไรยุ่งยาก ก็หมั่นรดน้ำ ทุกวันก็ได้ แล้วแต่ไม่ทุกวันก็ได้ ถ้าดินมันยุบลงไปแล้วก็ใส่ดินเพิ่มค่ะ เพราะว่าตอนแรกเขายังไม่แน่นเนาะ แต่ว่าเขาชอบแบบว่ามีทรายเป็นผสมทรายนะคะ ถ้าเป็นดินล้วนๆผสมทรายจะยิ่งดี ในน้ำก็ไหลออกเนี่ยไหลโจ๊กเลย แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ค่ะยังไม่ต้องใส่ปุ๋ยไม่ต้องอะไร ขยายพันธุ์จะปักชำจะง่ายแต่จะใช้เวลา ในการเจริญเติบโตนาน ไม่เหมือนแบบว่า ขยายแบบเง่า ขยายแบบเง่าได้น้อยแต่ว่า จะโตเร็วค่ะ อันนี้ก็ ขยายมาประมาณ2 เดือน น้องนาทีก็มาช่วย นะคะ ได้4กระถางพอโตหน่อยก็จะแยกใส่กระถางใหญ่ค่ะแม่นานาก็จะเอากลับกาฬสินธุ์ แม่นานาก็จะเอากลับกาฬสินธุ์ด้วย ก็ไม่มีอะไรยุ่งยากนะคะเพื่อนๆเนาะเอาไว้ทำเป็นกิจกรรมยามว่างค่ะว่างๆเราซื้อมารอบเดียวเราก็มาขยายพันธุ์ต่อ ไว้เป็นกิจกรรมเวลาว่างๆทำเพลินๆค่ะ ไม่เอาไว้ฝากเพื่อนๆด้วยก็ได้เวลาเรา แยกไว้เยอะๆก็เป็นของฝาก แม่นานาก็ว่าจะเพาะไว้ทำไว้เยอะๆแม่นานาก็กะว่าจะขยาย ปลูกไว้หน้าบ้านด้วยแล้วก็จะลองดูเผื่อจะได้ส่งตามร้านอันนี้ก็คิดไว้เฉยๆนะคะ ลองดูเฉยๆค่ะแต่ก็ชอบปลูกไว้เยอะๆอยากจะปลูกเรียงๆเป็นแถวไว้ค่ะเห็นเขาปลูกเป็นต้น ที่มัน ยอดมันขึ้นมาใหม่ๆใบมันจะเงาแล้วเขาตัดไปเสียบใจกันค่ะ ตัดไปเสียบใจกันแล้ว มันจะสวยดีค่ะ น้องนานาก็น้องนาทีก็มากวน เดี๋ยววันหลังจะพาขยาย ต้นเศรษฐีวินสันนะคะ วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆสวัสดี